ทุกคนกลับมาจากขายขนมจีนไอช่วงตรงน้ำท่วมช่วงนี้น้ำจะลดหอยเยอะแยะมากเลยค่ะ อาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันมืดแต่ว่า เก็บได้เยอะมาก
หนึ่งคู่
เก็บหอยได้เยอะมาก ไม่รู้ว่าเป็นหอยนาหรือว่าหอย อะไรดีเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหอยอะไรไม่รู้ แต่ว่าเยอะมากๆ เนี่ยทุกคนระหว่างกลับจากขายขนมจีนแล้วก็ไอช่วงน้ำท่วมช่วงน้ำท่วมแล้วน้ำมันลดแล้วนะคะแต่ว่าหอยน่ะเยอะมากทุกคนเก็บได้เป็น ถังเลยนะคะเนี่ย หนึ่งถัง แต่ว่าคือมันเยอะมากก็เลย เราจะเลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ
มันคือหอยอะไร
มัน
เรายังไม่รู้
อันนี้เราไม่รู้นะว่าหอยนาหรือว่าหอยเชอรี่นะ ปูก็เยอะมาก
มาจับปู
เนี่ยปูก็เยอะมากเลย ดูหอยนะคะ หอยเยอะมากเอาฝนส่องมาทางนี้เลย
ลืม
เนี่ย เราจะเลือกเอาแต่อันใหญ่ๆนะคะ เนี่ย ดูตรงนี้เลยมีอีกไหมมีใหญ่ๆไหม
มีแล้วมั้งพี่เขตมีคู่อีกไหม ไม่มีหลงเรือหน่อยบ่
โอ
เอามาใส่ปู
้ ยดู คือมันเยอะมาก โอ้ยฝนดูเยอะมากเลย
มันเริ่มหนีเราแล้วแม่ มันเริ่มหนีเราแล้ว
ปาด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 
คนถ่ายคลิปให้แม่อยู่ พอแล้วมั้ง
ดูคันหน้าเขาก็จอดเก็บเหมือนกันนะคะ เขาน่าจะจอดเก็บเหมือนเราแหละเนาะ
ฝนปู
เราเอาถุงมาได้พี่
ปูอยู่บนมันนั้นมันไม่ใช่ปีนออกแล้วเหรอ
หายไปแล้วมั้ง
มัน ดูค่ะทุกคนมันเยอะจริงๆถ้าใครอยากได้หอยมาเลยนะ เนี่ยน้ำลดแล้วหอยมากองกันแบบว่ามีแต่หอยเลยนะคะดู มีใครอยากได้หอยไหมดูหอยนาตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าหอยนาหรือหอยเชอรี่เนาะ เรื่องหอยก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เลยนะคะดูทุกคนดู ระหว่างทางที่เรากลับมาจากขายขนมจีนแล้วก็มาเจอแบบว่าหอยเยอะมากทุกคนเพราะว่าน้ำท่วมถนนเมื่อกี้แล้วมันลดนะคะน้ำลด
ดำเต็มเลย
คือว่า อะไรเห็ด
ไม่ใช่ตรงนี้เลยนะ
ไม่ใช่
เยอะมาก
ไม่ใช่เยอะมากหรอ
เยอะมากทุกคนเยอะมาก
เดี๋ยวจะให้ไปถ่าย
โอ้ย คนถ้าเอาเป็นแบบ
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
เยอะ มากๆทุกคนเยอะมาก
เอาไปให้ป้าติ๋มขายแม่
ๆเอาไปให้ป้าติ๋มขาย
ฝากป้าติ๋มขาย
เอาแต่ใหญ่ๆนะฝน
อ่ะไอ้ใหญ่
อันเล็กไม่ต้องเอาลูกเอาแต่ใหญ่ๆเลยผมอู้ยทุกคนดู
นู่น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 
มันใหญ่จริงๆ
โอ้ยฝนเหยียบมัน
ตรงนี้
โอ้เต็มมือพี่เขตอะแม่
โอ้ยดูดูดู เยอะไม่เยอะ
ไปดูทางนู้นค่ะเยอะ
เยอะไม่เยอะดู ฝนส่องไฟให้แม่ดิ เยอะไม่เยอะทุกคนดู คือถ้าใครอยากได้นะตอนนี้
ไม่เอาแต่อันใหญ่
เอาเหรออันนี้ไม่เอาเหรอ
ลงเขตน่ะตอนนั้นน่ะแม่เห็นใหญ่มากเลยตรงนั้นน่ะ โหทุกคนดู ถ้าเก็บเอาทุก อันจริงๆอ่ะ เยอะมากๆ
โอ้โหโคตรเยอะ
ไม่น่าบอกว่า
ทุกคนดู เขตเก็บเอาใหญ่ๆเลยอุ้ยเขต
อู้นู่นนู่นนู่นหัวเนี่ย
เออ
ทุกคนดู ดูนี่ซะก่อนค่ะทุกคนดูหอย
นี่
อันนี้คือหอยนาหรือหอยเชอรี่เขียนให้แม่ดูดิ
อู้ปลา
อันนี้เขาเรียกหอยนาหรือหอยเชอรี่คะ ถ้าใครรู้จักเนาะ
น่าจับปลาไปปล่อยนาแม่
เนาะนะ
เดี๋ยวดูดิ
อุ้ย โคตรหอยเลยโคตรหอย ทุกคนดูหอยอันนี้อ่ะฝนส่องไฟให้แม่ดิ เสียดายไม่มีแบตค่ะทุกคนดู อันนี้คือบนถนนนะคะ เนี่ยบนถนน อุ้ยเยอะมาก อ่ะ เก็บเอาใหญ่ๆเลย โอ้ ตอนแรกอ่ะเราน่าจะมาเก็บทางนี้เนาะ เปิด อ่ะเก็บเลย
คนไปทำก็ไปทำ
แม่ ทำไม่ทำ
ก็สิว่าผู้นี้นะ
เอาไว้หลังรถหนีออกคือเก่าไม่ใช่คู่หนีออกแต่
โอ้ยถ้าใครอยากได้เนาะ เนี่ยค่ะน้ำก็ยังมีท่วมหลงเหลืออยู่นะทุกคน ปลานี้ก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าเยอะมาก ได้1ถังแล้วก็1ถุงค่ะทุกคน ดูซะก่อน
ถังใหญ่ด้วยนะ
ดูโอ้โห น่าจะ15โลได้20โลได้
อันนี้ยังไม่หมดนะ
ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ